ถ้ามองในมุมของโลกียชนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเป็น มีสองด้านนะครับ มีสองด้านเสมอ มีบวกมีลบ มีดำมีขาวอะไรประมาณนี้นะครับ มีมืดมีสว่าง มีดีใจมีเสียใจนะครับ ทีนี้ทางด้านความรักก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า จะ ดูดีเสมอไปนะครับ จะเป็นสุขสมหวังเสมอไปนะ ก็มีผิดหวัง ส่วนใหญ่จะผิดหวังด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่า โดยเฉพาะคนที่รักคนง่ายนะครับ เห็นใครก็รักไปเสียหมด สวยงามหรือหล่อไปเสียหมด ก็คิดไปเลยเถิดแล้วว่า เราจะรักเขา และเขาก็คงจะรักเราอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นแบบ อาจจะเป็นรักแบบเริ่มต้นนะครับ รักแรกๆของคนที่เริ่มมีความรักใหม่ เพราะฉะนั้น ใครๆก็มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะสมหวังหรือผิดหวังก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ลองมาฟังบทกวี ที่มีชื่อว่า ไม่มีหัวใจรักใครอีกแล้ว สงสัยหมดอาลัยตายอยาก เขียนบทกวีบทนี้ คงเป็นด้านลบนะครับ ผิดหวัง ไม่มีหัวใจให้ใครรัก นอกจากเธอ บทกวีที่พร่ำเพ้อ ว่ารักเธอคนเดียว หัวใจโทรมโทรมเหงาเหงา มันซึมเศร้าเปล่าเปลี่ยว บันทึกลงบนกระดาษสีซีดเซียว จากบางส่วนเสี้ยว ของหัวใจ ฉันค้นหากระดาษสีชมพู แต่ไม่รู้มันหายไปไหน ถึงเป็นชายไม่ใช่หญิงแต่ก็จริงใจ ว่าซ่อนเร้นสิ่งใด ในส่วนลึก ไม่มีใครฉลาดหรือ ขลาดเขลา มีเพียงสัมพันธ์สองเราร่วมรู้สึก ไม่มีใครปราดเปรื่องเรื่องคิดนึก เป็นส่วนลึกที่ดีๆมีให้กัน จากวันนั้นถึงวันนี้ ฉันยังมีความรักและความฝัน อบอุ่นรักพักฟื้นทุกคืนวัน เพียงเธอรักฉัน ใจสัมพันธ์ ผูกมั่นเกลียว